กันอีกแล้วนะครับกับ Isoon Channel นะครับเก็บตกวันนี้นะครับโอ้โห เป็นเรื่องที่สาวกเดอะค็อปหรือสาวกแอสตันวิลล่าไม่รู้ใครดีใจมากกว่ากันนะครับเมื่อแอสตันวิลล่าได้กุนซือใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ใครนะครับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับสตีวี่จีของเรานี่เองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง iSoon ด้วยนะครับหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแอสตันวิลล่าก็ดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาตลอดนะครับจนกระทั่งฤดูกาลนี้แม้พวกเขาจะเสียแจ็คกิลิชดาวเตะตัวความหวังไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแลกกับเงิน100ล้านปอนด์ครับแต่ว่าพวกเขาก็ทำการเสริมทีมไปอย่างมากมายนะครับโดยได้ทั้งเอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับจากนอริชซิตี้มา33ล้านปอนด์นะครับได้แอชลีย์ยังจากอินเตอร์มิลานนะครับได้เลออนไบลี่ครับจากเลเวอร์คูเซ่นมา30ล้านปอนด์ครับได้แดนนี่อิงส์จากเซาท์แฮมป์ตัน25ล้านปอนด์นะครับเรียกได้ว่าดูจากขุมกำลังแม้จะเสียกิลิชแต่แลกกับนักเตะที่ได้เพิ่มเข้ามาซึ่งมีชื่อชั้นที่น่าสนใจนะครับทำให้ความคาดหวังของแอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้จะต้องพัฒนาขึ้นไปจากเดิมแต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาไม่เป็นไปอย่างนั้นนะครับเมื่อแอสตันวิลล่าโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่นะครับโดยปัจจุบันลังอยู่อันดับ16ของตารางนะครับมีแค่10คะแนนเท่านั้นนะครับอยู่ห่างโซนตกชั้นแค่2คะแนนนะครับแถม5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับหลังจากที่พลิกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้1-0นะครับหลังจากนั้นพวกเขาแพ้รวด5นัดเลยนะครับทำให้เมื่อผลงานไม่ดีนะครับและเป็นช่วงเวลาเหมาะสมคือช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับทำให้แอสตันวิลล่าตัดสินใจปลดดีนสมิธนะครับออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็ตัวแทนของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือสตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองครับซึ่งแอสตันวิลล่าก็จัดการแต่งตั้งสตีเฟนเจอราร์ดเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสตีเฟนเจอราร์ดครับหลังจากแขวนสตั๊ดจาก LA Galaxy ในปี 2016 นะครับจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มจับงานผู้จัดการทีมทันทีนะครับโดยเข้ามาคุมทีม Glasgow Rangers นะครับยักษ์หลับจากสกอตแลนด์นะครับและเพียงปีแรกเขาก็พา Glasgow Rangers จบรองแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนที่ปีต่อมาก็ยังคงพาเรนเจอร์นะครับจบรองแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยการพาเรนเจอร์นะครับคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับแถมยังเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายอีกด้วยนะครับด้วยผลงานชนะถึง32เกมแล้วก็เสมอ6เกมนะครับเป็นการโค่นบัลลังก์ของกลาสโกเซลติกที่เป็นแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกติดต่อกันมา9สมัยนะครับเรียกได้ว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแถมที่ไม่ธรรมดานะครับก็คือในรายการฟุตบอลยุโรปยูโรปาลีกครับสตีเฟนเจอราร์ดสามารถพาทีมกลาสโกเรนเจอร์เข้าถึงรอบ16ทีมสุดท้ายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับดังนั้นทำให้เมื่อโอกาสมาถึงนะครับสตีเฟนเจอราร์ดก็พร้อมที่จะจับงานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับคือการเข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับโดย การที่แอสตันวิลล่าดึงเจอราร์ดมาคุมทีมครั้งนี้นะครับต้องจ่ายค่าชดเชยให้กลาสโกเรนเจอร์นะครับเป็นจำนวนเงิน 3 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเรนเจอร์ก็โอเคนะครับเมื่อทุกอย่างลงตัวสตีเฟนเจอราร์ดก็มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแอสตันวิลล่าครับก็เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสตีเฟนเจอราร์ดจะสามารถพาแอสตันวิลล่าไปได้ไกลขนาดไหนนะครับซึ่งหากเราดูขุมกำลังของแอสตันวิลล่าแล้วเนี่ยเป็นทีมที่มีอนาคตเลยทีเดียวนะครับทั้งนักเตะอย่างเอมิเลียโนมาร์ติเนสแบ็คขวาอย่างแมตตี้แคชนะแบ็คซ้ายแมทธิวทาร์เกตเซนเตอร์ไทโรนมิงพวกนี้มีดีกรีทั้งนั้นนะครับบวกกับ 2 กองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแดนนี่อิงและโอเล่วัตกินนะครับแม้จะไม่ใช่นักเตะระดับสตาร์ของทีมชาติอังกฤษแต่ก็มีดีกรีนะครับแล้วก็ยังมีเอมิเลียโนบูเอนเดียเลออนไบลี่จอห์นแม็กกินดักลาสลุยดีกรีทีมชาติบราซิลนะครับถือว่าในเมื่อทรัพยากรพร้อมใช้งานนะครับก็อยู่ที่ฝีมือสตีเฟนเจอราร์ดแล้วนะครับว่าจะสามารถพาแอสตันวิลล่าไปได้ไกลขนาดไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวนะเพราะว่านักเตะรุ่นๆอย่างเขาอย่างพวกโอเล่กุนนาโซชาหรือว่ามิเกลอาร์เตต้าแล้วก็พวกแฟรงค์แลมพาร์ดพวกนี้เริ่มจับงานในพรีเมียร์ลีกกันแล้วนะครับทีนี้ก็ถึงตาสตีเฟนเจอราร์ดแล้วนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับไม่แน่ถ้าเขาทำผลงานได้ดีกับแอสตันวิลล่านะครับทายาทของเจอร์เกนคล็อปอาจจะเป็นสตีวีจีในอนาคตก็ได้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง iSoon ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ